บัดนี้ จักแสดงธรรมะ เป็นเครื่องอบรม ในการปฏิบัติ อบรมจิต ในเบื้องต้น ก็ขอให้ทุกๆท่าน ตั้งใจ นอบน้อมนมัสการพระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ตั้งใจถึงพระองค์ พร้อมทั้งพระธรรมและพระสงฆ์เป็นสรณะ ตั้งใจสำรวมกายวาจาใจ ให้เป็นศีล ทำสมาธิในการฟัง เพื่อให้ได้ปัญญา ในธรรม ปัญญาในธรรมนั้น เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าธรรมจักขุ หรือธรรมจักสุ แปลว่าดวงตาเห็นธรรม ดังเช่น ดวงตาเห็นธรรม ที่เกิดขึ้น แก่ท่านพระโกณฑัญญะ เมื่อ ฟังปฐมเทศนาของพระพุทธเจ้า จบลง ดังที่มีแสดงไว้ ในท้าย พระสูตร ที่ชื่อว่า ธรรมจักกัปปวัตนะ แปลว่ายังจักคือธรรมให้เป็นไป คือกลิ้งล้อธรรม ไปในโลก เป็นครั้งแรก ดังที่มีแสดงไว้ว่า ธรรมจักขุดวงตาเห็นธรรม บังเกิดผุดขึ้น แก่ท่านพระโกณฑัญญะว่า ยังกินจิสมุทัยธรรมัง สิ่งใดสิ่งหนึ่ง มีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สัพบันตังนิโรธธรรมัง สิ่งนั้นทั้งหมด มีความดับไปเป็นธรรมดา ความรู้ที่ผุดขึ้น แก่ท่านดังนี้ เรียกว่าธรรมจักสุ หรือธรรมจักขุ ที่ ท่านพระอาจารย์ได้แสดงว่า สำเร็จเป็นโสดาบันบุคคล ธรรมจักขุหรือธรรมจักสุดังกล่าว จึงเป็นมรรค หรือโสดาปัตติมรรค สืบถึงโสดาปัตติผล ท่านผู้ได้บรรลุถึง ก็เป็นโสดาบันบุคคล พิจารณา ความ ในธรรมจักสุ นี้ ก็จะกล่าวได้ว่า ท่านพระโกณฑัญญะ ได้เกิดความรู้ขึ้น ในทุกขสัจจะสภาพที่จริงคือทุกข์นั่นเอง นำ ความรู้ ในสัจจะอีกสามข้อ คือความรู้ใน สมุทัยสัจจะสภาพที่จริงคือสมุทัย เหตุเกิดทุกข์ นิโรธสัจจะสภาพที่จริงคือนิโรธความดับทุกข์ มรรคสัจจะสภาพที่จริงคือมรรคทางปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ เพราะท่านพระ โกณฑัญญะ ได้ฟังปฐมเทศนา พระพุทธเจ้า ได้ทรงแสดงอริยสัจสี่ ที่พระองค์ได้ตรัสรู้ ด้วยญาณ ที่มีวนรอบสาม มีอาการ12ในอริยสัจทั้งสี่ คือพระองค์ได้ตรัสรู้ ด้วยพระญาณที่มีวนรอบสาม คือวนไป ใน อริยสัจทั้งสี่ โดยเป็น สัจจญาณ รู้สัจจะคือความจริง ว่านี้เป็นทุกข์จริง นี้เป็นสมุทัยเหตุ ให้เกิดทุกข์จริง นี้เป็นนิโรธ ความดับทุกข์จริง นี้เป็นมรรค ทางปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์จริง วนไปโดยเป็นสัจจญาณดังนี้ ในอริยสัจทั้งสี่รอบหนึ่ง โดยเป็นกิจญาณ คือเป็นกิจที่ควรทำควรปฏิบัติในอริยสัจทั้งสี่ ว่าทุกข์ ควรกำหนดรู้ จัก สมุทัย ควรละ นิโรธ ควรกระทำให้แจ้ง มรรค ควรปฏิบัติ ให้มีขึ้นให้เป็นขึ้น ดังนี้รอบหนึ่ง โดยเป็นกตญาณ คือความหยั่งรู้ว่า ได้ทำกิจเสร็จแล้ว คือได้กำหนดรู้จักทุกข์แล้ว ได้ละสมุทัย เหตุให้เกิดทุกข์แล้ว ได้ทำให้แจ้ง นิโรธความดับทุกข์แล้ว ได้อบรมปฏิบัติ มรรค คือทางปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ ให้มีให้เป็นขึ้น สมบูรณ์แล้ว ดังนี้รอบหนึ่ง จึงเป็นญาณที่ วนไปในอริยสัจทั้งสี่สามรอบดังนี้ และ 3 4 หน หรือ 4 3 หน ก็เป็น12จึงเรียกว่ามีอาการ12พระอาจารย์ ได้แสดงว่า อาการทั้ง12นี้ ไม่ใช่12ญาณ คือไม่ใช่ญาณคือความยังรู้12หน12อย่าง แต่ว่า เป็นญาณอันเดียว ที่บังเกิดขึ้น ในขณะเดียว ในข้อนี้ หากจะคิดสงสัยว่า จะเป็นไปได้อย่างไร เพราะ อริยสัจท่านก็มีถึงสี่ และวนไป3รอบ ก็ตั้ง3รอบ และจำแนกออกโดยอาการทั้งหมดก็เป็น12ข้อสงสัยนี้ ถ้ามาเทียบกับ วาจาที่พูดที่แสดง ก็อาจจะน่าสงสัย เพราะในการพูดการแสดงนั้น จะพูดคำเดียว ให้คลุมไปถึง ญาณที่ มีวนรอบสามมีอาการ12ดังกล่าวหาได้ไหม ต้องพูดมากคำ จำแนกแจกแจงออกไป พระพุทธเจ้าเอง ทรงแสดงปฐมเทศนา ก็ทรงแสดง ต้องใช้พระวาจาแสดง หลายถ้อยคำ มากถ้อยคำ แต่ว่า เมื่อ เป็นเรื่องของญาณคือความอย่างรู้ ซึ่งไม่ใช่วาจา แต่เป็นความรู้ ของจิตใจ แล้ว ความรู้นั้น อาจจะรู้ได้ ฉับพลันทันที หนเดียว ครอบไปหมด ทั้งวนรอบสามธรรมการ12ไม่ต้องถึงความรู้ทางปัญญา แม้ความรู้ทางตา ก็ ดูหนเดียวครอบได้ อย่างการดูนาฬิกา ดูที่หน้าปัดนาฬิกา ดูหนเดียวเท่านั้นก็เห็นทั้งหมด เห็น เครื่องหมาย ที่แสดง ถึงนาทีวินาที ถึงชั่วโมง และ เข็มสั้นเข็มยาว ที่ชี้อยู่ตรงไหน มองแป๊บเดียวก็เห็นได้หมด และเพราะเห็นได้หมด แป๊บเดียวนั้น จึงบอกเวลาได้ ว่าเวลาเท่านั้น โมง เท่านั้นนาที เท่านั้นวินาที ถ้าหากว่า ไม่สามารถจะเห็น ทีเดียวได้หมดแล้ว คือต้องแยกดู ชั่วโมงครั้งหนึ่ง เป็นโมงโมงไป นาทีครั้งหนึ่งวินาทีครั้งหนึ่ง โดยไม่รวมกันแล้ว ก็รู้เวลาไม่ได้ จะรู้เวลาได้ จะต้องเห็นพร้อมกัน และตาที่มองนั้นก็เห็นได้ จะได้พร้อมกัน แล้วก็รู้ได้ ฉะนั้น พระอาจารย์จึงแสดงว่า ญาณที่เป็นธรรมจักษุ ดวงตาเห็นธรรมนั่น จะต้องเห็น พร้อมกัน ว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นทั้งหมดมีความดับไปเป็นธรรมดา และ ญาณที่เห็นอริยสัจ ทั้งสี่ที่มีบุญรอบสามมีอาการ12นั้นก็ต้องเห็นพร้อมกันทีเดียว จึงจะเป็น โพธิคือความตรัสรู้ หรือว่าเป็นญาณะความอย่างรู้ เป็นปัญญาความรอบรู้ ที่เป็นโพธิคือความตรัสรู้ ต้องเห็นพร้อมกันทีเดียว ทั้งสี่ แม้ ธรรมจักษุคือดวงตาเห็นธรรมของท่านพระโกณฑัญญะ ท่านก็ ฟังอริยสัจทั้งสี่ ที่พระพุทธเจ้าทรงแสดง ซึ่งพระพุทธเจ้าทรงแสดง อริยสัจทั้งสี่เป็นข้อข้อไป ว่าทุกข์ คืออย่างไร สมุทัยคืออย่างไร นิโรธคืออย่างไร มรรคคืออย่างไร แล้วจึงแสดงถึงความตรัสรู้ของพระองค์ ที่มีวนราชสาม มีอาการ12ซึ่งพระองค์ได้ตรัสรู้ ด้วยพยานที่เป็นอันเดียวกัน คือแวบเดียว ครั้งเดียวคราวเดียว รวมกันทั้งหมด ดังที่ได้กล่าวเทียบว่าเหมือนอย่างดูหน้าปัดนาฬิกาเห็นคราวเดียวทั้งหมด และเพราะเห็นคราวเดียวทั้งหมดดังนี้จึงเป็นตรัสรู้ ถ้าแยกเห็นก็ยังไม่ตรัสรู้ เราจะรวมเห็นยังตรัสรู้ เหมือนอย่างดูนาฬิกาต้องเห็นทั้งหมดจึงจะรู้เวลา ถ้าไม่เช่นนั้นก็รู้เวลาไม่ได้ เพราะฉะนั้น แม้ธรรมจักษุที่บังเกิดขึ้นแก่ท่านพระโกณฑัญญะว่า สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นทั้งหมดมีความดับไปเป็นธรรมดา หรือจะแปลให้สั้นลงอีกก็อาจจะแปลได้ว่าทุกสิ่ง ที่เกิดก็ต้องดับเป็นธรรมดา ก็เป็นความรู้ในอริยสัจทั้งสี่เช่นเดียวกัน ไม่ใช่เพียงทุกขสัจจะข้อเดียว แต่ว่า สำหรับที่แจ่มกว่าทั้งหมดนั้น ก็คือทุกขสัจจะสภาพที่จริงคือทุกข์ สำหรับ ในภูมิของ โสดาปัตติมรรคโสดาปัตติผล ซึ่งทำให้ท่านผู้บรรลุเป็นโสดาบัน คือทุกขสัจจะสภาพที่จริงคือทุกข์แจ่มกว่าข้ออื่น ข้ออื่นนั้น ยังไม่แจ่มชัดนัก เพราะเป็นภูมิ พระโสดาบันบุคคล ต่อเมื่อเป็นภูมิ ของพระ สกทาคามี พระอนาคามีพระอรหันต์ จึงจะแจ่มจรัสเต็มที่ทั้งสี่อริยสัจ เป็นโพธิคือความตรัสรู้ที่สมบูรณ์ทั้งสี่อริยสัจ ตัดกิเลสได้ทั้งหมด ฉะนั้น แม้จะแจ่มในแค่ทุกขสัจจะสภาพที่จริงคือทุกข์ ก็ เป็นข้อสำคัญ เพราะว่า นำเข้าสู่อริยภูมิ ซึ่งเป็นนิยตฐานะ คือเป็นฐานะที่แน่นอน ไม่มีถอยหลัง กลับกรอก กลับเป็นปุถุชนอีก มีจะเดินก้าวหน้า ไปสู่เบื้องหน้าที่ท่านแสดงว่า อย่างช้าก็อีก7 ชาติ ก็จะเป็น อรหันตบุคคล ซึ่งเป็นอริยบุคคลชั้นสูงสุด และ หากจะ มีปัญหาอีกว่า ทุกๆคนที่ศึกษาพระพุทธศาสนา ก็ย่อมจะได้ทราบตามคำสั่งสอน ดังกล่าว ว่าทุกสิ่งมีความเกิดขึ้นโดยธรรมดา ก็ดับไปเป็นธรรมดา ก็เรียกว่า มีความรู้เหมือนกัน แต่ทำไมยังไม่สำเร็จ ในข้อนี้ก็ตอบได้ว่า เพราะความรู้ ที่รู้นั้น เป็นความรู้จำตามที่ท่านสั่งสอนเอาไว้ แสดงเอาไว้ ยังไม่ใช่เป็นความรู้ที่พูดขึ้นแก่ตนเอง แต่ก็หากว่า จะมีคำถามแย้งขึ้นว่า ตนเองนั่น ก็รู้เหมือนกันว่า ทุกสิ่งที่เกิดก็ต้องดับ เหมือนอย่างรู้ว่า ชีวิตนี้ ที่เป็นอยู่นี่ เกิดมา ก็ต้องแก่มาโดยลำดับจนบัดนี้ และในที่สุดก็ต้องตาย เมื่อเป็นดังนี้ ยังไม่เรียกว่า รู้ อีกหรือ ก็ตอบได้ว่า ก็รู้เหมือนกัน แต่ยังเป็นความรู้ที่หยาบ คือรู้ ว่า เกิดมาก็ต้องตาย แต่ว่าเดี๋ยวนี้ทุกคนยังไม่ตาย ความตายยังอยู่ข้างหน้า ความเกิดนั่น ก็เกิดมาแล้ว มีอายุเท่านั้นเท่านี้ในบัดนี้ ความตาย ยังอยู่ข้างหน้า แล้วยังไม่รู้จะตายเมื่อไหร่ แล้วก็ยังไม่อยากตาย ยังอยากที่จะเจริญอายุ ไปยืนยาว แล้วก็ถือว่าความมีอายุยืนนั้นเป็นพรคือเป็นสิ่งที่ต้องการ จึงมีให้พรว่าอายุวันโนสุขังบลัง กันอยู่เป็นประจำ ในเมื่อทำบุญสุนทาน พระก็ให้ศีลให้พรยถาสัพพีก็อายุวันโนสุขังบลัง เพราะฉะนั้นในบัดนี้จึงยังเป็นอยู่ เกิดก็เกิดมาแล้ว จนถึงอายุเท่านี้แล้วก็เกิดมานานปี น้อยหรือมากต่างกัน แล้วก็จะอยู่ต่อไปอีก ก็อยากจะให้อยู่นานๆ ไม่อยากให้ตายก็แปลว่าเดี๋ยวนี้เป็นอยู่ไม่ตาย ทุกคนจึงมีความรู้อยู่กับความเป็น เกิดนั้นเกิดมาแล้ว ตายก็ยังไม่มาถึง จึงเหมือนอย่างว่า ไม่รู้เกิดไม่รู้ตาย รู้จักเกิด ตามที่จำได้ว่าเกิดมาแล้ว รู้ตายก็คือว่าคิดว่าจะตายข้างหน้ายังไม่รู้ตายเมื่อไหร่แล้วยังไม่อยากตาย คนเราจึงอยู่ความเป็น คือความเป็นอยู่ เหมือนอย่างไม่เกิดไม่ตาย เราปกติก็ไม่ได้นึกถึงเกิดไม่นึกถึงตาย นึกถึงเรื่องเป็นอยู่ จะทำโน่นจะทำนี่อะไรกันต่างๆเท่านั้น เพราะฉะนั้น จึงยังไม่เรียกว่ารู้เกิดรู้ดับ จะเรียกว่ารู้เกิดรู้ดับนั้น จะต้องรู้เกิดรู้ดับปัจจุบัน เหมือนอย่างว่า รู้ว่าเกิดเดี๋ยวนี้ตายเดี๋ยวนี้ ไม่ใช่ว่า เกิดเมื่อวานนี้ตายพรุ่งนี้ หรือว่าเกิดเมื่อนั้นเมื่อนี้ตายเมื่อนั้นเมื่อนี้ แต่รู้ว่าเกิดเดี๋ยวนี้ตายเดี๋ยวนี้ รู้ว่าเกิดดับบัดนี้พร้อมกันทีเดียว เป็นความรู้เกิดพร้อมกับดับ ไม่ใช่ว่า บัดนี้ยังไม่ดับ หรือบัดนี้ได้เกิดมาแล้ว แต่รู้ว่าเกิดบัดนี้ดับบัดนี้ รู้เกิดดับเป็นปัจจุบัน พร้อมกัน และ ก็รู้ครอบโลก ด้วย คือรู้ว่า ทุกสิ่งทุกอย่าง จะเป็นสัตว์เป็นสังขาร อะไรก็ตาม ต่างก็เกิดดับพร้อมกันดังนี้ อยู่ตลอดเวลา ความรู้ที่ผุดขึ้น เป็นปัจจุบันธรรม จึงจะ เป็นญาณที่ยังรู้ เป็นปัญญารอบรู้ ที่เป็นโพธิคือว่าตรัสรู้ และในขั้นโสดาบันบุคคลนั้น ก็จะต้องได้ญาณอย่างนี้ขึ้นมาผุดขึ้นมา จากการฟังธรรมปฏิบัติธรรมของพระพุทธเจ้า เพราะฉะนั้น ความรู้ที่ทุกคนสามัญชนและปุถุชนรู้กันอยู่นี้ จึงยังไม่ใช่เป็นญาณ ปัญญาที่เป็นตัวโพธิดังกล่าว เป็นความรู้ที่สักแต่ว่ารู้ โดยที่ปัจจุบันนั้น ทุกคนก็ ต่างอยู่กับเรื่องความเป็นอยู่ รู้เป็นอยู่เหมือนอย่างกับว่าไม่เกิดไม่ตาย อยู่ด้วยกัน นึกกันได้ว่าจะทำอะไรทำอะไร และต้องการจะให้มีอายุไปยืนนาน เหมือนอย่างว่าไม่ตายกันอยู่ทุกวัน คนสามัญทั่วไปกันเป็นอยู่ดังนี้จึงยังไม่สำเร็จ แม้เป็นโสดาบัน จะเป็นโสดาบันนั้นจะต้อง รู้ เป็นปัจจุบันธรรมดังกล่าว และความรู้ที่เป็นปัจจุบันธรรมดังกล่าวดังนี้แหละจึงจะเป็นเรียกว่า เห็นอริยสัจแม้ในข้อทุกข์นี้แจ่มแจ้งชัดเจนขึ้น เพราะฉะนั้น อริยสัจข้อที่หนึ่งนี้จึงเป็นข้อสำคัญ แม้เพียงข้อเดียวเมื่อแจ่มแจ้งขึ้น ก็นำให้ บรรลุมรรคผลในชั้นที่หนึ่งได้ แต่แม้เช่นนั้น การที่หัดพิจารณาปฏิบัติเรื่อยๆไป ก็ย่อมเป็นประโยชน์ จะทำให้ปฏิบัติใกล้ เข้าไปทุกที ต่อไปนี้ขอให้ตั้งใจฟังสวด อย่าทำความสงบสืบต่อไป